ซอย7 FC ได้บอลไปบอลเร็วเร็วเดียวครับซอย7เตี้ยลองแดก ซอย7ได้บอลข้าง บอลมันเล่นได้ไหมตอนนี้บอลไปได้หรือคนไปไม่ซอย7เบียดลูกนี้
ตัวนี้กองเชียร์ครับขอบสนาม
หมายเลข66ของ FC ซอย7 FC มาแล้วครับตอนนี้ไล่ดีแล้วกันครับซอย7 FC นี่ เตี้ยลองแดกก็ช่วยกันอุดหนุน จ่ายมา ผ่านนภาผู้บรรยายไป ซอย7 FC ได้ทุ่ม ซอย7 FC ทุ่มไป ให้กับหมายเลข73โอ้ยว่าจะมาเอาบอลเนี่ยมันเสียหลักเสียเหลี่ยมไปหน่อยเสียเหลี่ยมลูกนักลูกกำนัน โอ้ เบอร์20ขาอ่อนเบอร์9โอ้ฟาวครับลูกนี้ ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกฟาวซะแล้ว เป็นฟุตบอลคู่หนึ่งที่ถูกคู่นะถูกคู่ ระหว่างซอย7 FC กับ F เตี้ยลองแดก ลูกดินเปล่าครับลูกแบบนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควร มีกำแพงครับของตัว ผ่านกำแพงไปแล้วครับลูกเรียบ แต่ลูกเตะมุมครับโอ้ยหวนกลับขึ้นมา ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับเอาขึ้นไปใหม่ เร็วเร็วดีเบรกได้ไหมเบรกไม่ทันครับเลยให้บอลออกข้างไป จะได้ทุบโดยเตี้ยลองเดินลองแดก จ่ายมาตรงด้านหลังครับตรงแบ็ค เด็กจ่ายขึ้นหน้าเร็วทันที ผู้รักษาประตูของซอย7 FC ใช้เท้าแปร
เปลี่ยนสกอร์หน่อยครับ
เปลี่ยนสกอร์ให้นะครับคุณเทิด เปลี่ยนสกอร์ให้หน่อยคุณเทิด เทิดดีเซลสลิมครับ
0-2ไงตอนนี้0-2
0-2ขอบคุณครับ เบอร์13ครับของซอย7 FC ดึงลูกนี้
แลนกับวิตการแลนด้วย
อันตรายครับสนามลื่น เป็นสกอร์ที่ยัง0-0นะครับ
สนามแบบนี้ต้องอีเปิมแหมเป็นตะคืนเนาะ
0-0
บ่อีเปิมมามืดนะอีเปิมทั้งมืดนะ
ตอนนี้ปูก็เหยียบตีนกันแล้ว
เหยียบมันก็บ่เจ็บเลยพ่อ อีเปิมเหมือนอีเปิมทั้งกันหมดเลยนะ
น้องฝนก็พยายามอย่าตกนะครับน้องฝน เราไม่ต้องการแล้วเราไม่ใช่ฤดู ทำท่าแล้วครับเป็นฤดูเก็บเกี่ยว โอ้ ประกาศนะครับ เราไม่ต้องการผลแล้ว ที่เตียลงแดงส่งไกลดูครับ ลองส่งไกลดูลูกนี้ ไม่เข้าเป้า FC ครับซอย7 FC ได้บอล มองจุดที่วางมาโอ้ย
โอ้
ไม่เข้าใจกันครับ จ่ายรุนแรง ทำบอลออกข้างไป เตี้ยเราได้ทุ่ม มากับสีเสื้อเบอร์9ครับเบอร์9ตัดเข้ามาที่กลับขวา ตัดเข้ากลาง ตัดเข้ากลางมัน ไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะ ต่อไปเข้า ใช้เท้าพักบอลครับลูกหลุดมาที่ซอย7 FC เบอร์12ซอย7 FC เร็วแล้วครับตอนนี้แย่งชิงกันอยู่ เบอร์16กับ28ครับ26โอ้ ผู้ตัดสินให้บอลเล่นต่อไป เบอร์12ได้ชาร์จลองส่องไกลดู บอลไม่ตรงกรอบนะครับ ลองส่องไกลดูโดยหมายเลข12ของซอย7 FC ยัง0-0อยู่นะครับยังไม่มีทีม ไหนทำอะไรกันได้ ทีมกันสั้นครับ มาที่หมายเลข10มองจะไปหรือจะจ่ายไปหรือจะจ่ายไปเองเลยทีเดียวไปแล้วเลี้ยง จะกับพ่อเลี้ยงหรือเปล่า โอ้ย ไม่เข้าใจอีกแล้วนี่ ส่งบอลด้านหลังครับส่งบอลด้านหลัง ไม่เข้าใจกันขอโทษขออภัยครับ ซอย7 FC ผู้รักษาประตูวิ่งออกมาช้อนไม่ได้ โอ้ อันตรายครับโอ้ มองจุด มาไม่สวยเท่าที่ควรครับมาที่
ฝนบ่ตกขอทางกลางนี่นะจักบาทเอาฝนบ่ตก
วางไม่สวยเท่าที่ควร ไปแล้วครับ ตีลองแดกตีลองแดกไปแล้วใจ
มองนี้แล้วพอดีแต่ว่ามันตกแล้วมันเนี่ยถึงนี่มันกระเด็นสา
โอ้ยเจ็บที่ซอย 7 แผงหลังครับ สกัดไว้ได้
ถึงนี่มันกระเด็นมาหาพอดี
ซอย7 FC ตัดมาที่ตรงกลางจ่ายเข้ากลางมีเบอร์285 วิ่งรอเดียวแต่ก็ไม่ได้ผลครับต้องจ่ายกลับหลังมา
ใส่ โปรแกรมไลฟ์สด
จ่ายบอลกลับหลังมา ขาดหรือไม่ ขาดหรือไม่
5-6 นาที
จ่ายกลับจะจ่ายโอ้ยออก
สำคัญห่อนมาได้บัด
ไปทุ่มครับซอย7 FC มาที่กลับใจ หลอกล่อกันอยู่285คือไปจับกลุ่มทองไว้285เลยนะ ทางซอย7ได้ทุ่มครับ ทุ่มให้กับหมายเลข 13
หัวหน้าก็บอกเก้าอี้มันจัก4-5ตู้เนาะจัก10ตู้
ตอนนี้ดึงเกมครับ
โอ้ผมเรียนผู้เดียว
ทางซอย7 ดึงเกมช้า
เราไม่เห็นอยู่แล้วเรื่องนั้น
แม่นครับผมเรียนผู้เดียว
ดึงช้าลง
ผม เบิดทีมงานก็
หมดสิทางเลยแม่นเนาะ
เอาชัวร์ว่างั้นเอาชัวร์
ทีมงานก็จักไปไส กินน้ำกระท่อมมานี่ นอนตี 2ตี 3
ไม่ยอมให้หลุดไม่ยอมหลวมครับเบอร์ 5 ของ
ไปหมดแม่นเนาะ
แม่นครับ
เตี้ยลงแดก มาที่หมายเลข 10ตัวเร็วเลยทีเดียวของ
นี่เดี๋ยวมันตกบ่แห้งแล้ว
แม่นครับ
ทีม เร็วจ่ายมาเร็วโป้ยนึกว่าจะแปลบอลน้อย
โอ้ ยหลุดโบก
จับทำไม
จับแบบมันมึนนะ
เฮ้ย นอ ไปแล้วครับไปแล้ว เมื่อสักครู่นี้ครับ การจ่ายบอลถ้าเบอร์20ไม่จับถ้าแปรได้ก็มีผลแล้วครับ
ที่ทาง บ่มีผลที่ทางผลอยู่ข้างเพิ่นนะเทิดนะ
โอ้แม่นอาทิตย์ก่อนนี่ผมไปเรียน
ชนปั๊บเลยทีเดียวมาที่ซอย7 FC
งามเลยเล่นแบบ
เบียดบังเบียด
หญ้านะ
แม่นครับ
บัง
กำลังงามๆมันเนาะ
กำลังงามแต่งมาอย่างคัก
เตรียมบ่แม่นเตรียมสนามพุ่นบ่
เอา
สองเลยครับ
ลงไปพึ่งทำบอลเจครับทำบอลเจในครึ่งนาทีแรก
โอ้สิเล่น 2เลยเนาะ อ๋อมันเล่นบ่ได้
สองสนามสองเครื่อง
ลงไปใหม่ครับ เตะมาตรงกลางเบอร์
เออๆ
แม่นมันเล่นบ่ได้ผมก็เลย
12 จ่ายเข้าไปตัดเข้า
เอา เครื่องเดียว
ศูนย์หน้าทันที
ถึงเดียว 20 15 ก็ได้
สับ เท้าหลอกโอ้ยเดี๋ยวนี้เต้
แม่น โอ้
นสองครั้งสองครั้งสามครั้ง
ย หลุดโบกเลยขา
โอ้ยโอ้ย จะหนังไงเว้ยเนาะ
ถ้า ได้เงือดแห้งมานี่ขาหลุดโบกเท่านั้นแหล้ว
จ้าเจ็ดหนังกันเลย
ถ้าเลือดแห้งเอา
เดี๋ยวสิใหญ่อยู่
เอาเตียลองแดก
เดี๋ยวใหญ่กว่านี้
ส่งมา เบอร์10เบอร์10ตัดเข้ากลางไปที่ ขวาครับฟาว
2 คูณ 4กันแล้วพอดี
โดยซอย7 FC ทำฟาว
มัน 3คูณ 2แล้วมันเด็กน้อย ถ้าเด็กน้อยพอดี มันต้อง
ระยะนี้ครับ ระยะ
ความสูงได้
ใกล้เคียงกับปรากฏผล
แต่ว่ากว้างบ่ได้
ระยะหวังผลเลยทีเดียว
2 3บ่อีกจัก เม็ดหนึ่งพอดี
มีกำแพงด้วยสองท่านนะครับสามท่าน
ให้มันได้ 4อ่ะ 4คูณ 2พอดี กำลังพอดี4คูณ2
มีกำแพงด้วย มองจุดที่จะวางครับตอนนี้ของเตี้ยลองแดก โอ้ยิงเบาๆก็แปรลูกโอ้
โอ
ยซุปเปอร์ปัด
้ เซฟสวยเซฟสวย
ซุปเปอร์ปัดนะครับไม่ใช่ซุปเปอร์เซฟ เตะมุม เตียได้ทุ่มครับเบอร์ 9 ถูกไป ไหลไหลไหลเป่าติดที่ FC
หมูเป็นหยังเล่นบอลอยู่เล่นบอลอยู่
ติดที่ซอย 7ซอย 7 FC ได้ทุ่ม ไปให้กับ285ของ 7ซอย 7รอเพื่อนแป๊บหนึ่งโอ้ ติดที่เตี้ยลองแดก หลบโอ้ยหลบไม่พ้นครับ
โอ้ โหบ้องหู
ชน
บ้องหัว
ต้องป๊อกเลยทีเดียว หลบไม่พ้น ฟาวครับฟาว
เดี๋ยวแบบนี้ได้อยู่บ่ แบบนี้ได้อยู่บ่
ฟาวครับฟาว ทางนั้นตัวนี้โดยสีเสื้อเบอร์ 10อาไหลแล้วโอ้ย
เดี๋ยวสองสาม เกือบเกือบ
ครองบอลนานๆนี่ระวังนะครับเจอแล้วหนึ่งคู่นะครับครองบอลนานๆนี่
โอ้
หลุด
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่โอ้ดีนะครับดีที่ตำแหน่งผู้เล่นยืนอยู่ถูกตำแหน่งเสียเหลือเกินโอ้ยว่าจะคว้าง
โอ้ ย
ตามนำบอลแล้วเอี้ยวบอลกลับหลังมาจ่าย ไปเลยทีเดียวไปเลยยิงไกลหรือไม่ เป่าครับ
โอ้ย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  กรรมการนะสิลงก่อนหมู เกือบแล้วเมื่อกี้เพื่อปินทอง
โอ้ระยะนี้ครับอันตรายครับระยะจุดโทษ ค่อนข้าง อันตรายพอสมควร ของเตี้ยลองแดก มีกำแพงด้วยครับสามท่าน ระยะ บังผล เอ้ยสองจังหวะโอ้ยจังหวะสองครับ
เต็มเต็ม
ไม่โดนครับ สองจังหวะลูกนี้ไม่ได้ผล
แมนบ่แมนผลมีบ่ โอ้ยเท่ากันเท่ากันเท่าเว้ย
ซอย 7หวดนะ โอ้ได้บอลข้างจ่ายครับเบอร์ 16หมายเลข 16ไปเองหรือไม่เสียหลักนิดนึง เร็วเลยทันทีเจอทันที ข้อเท้าเตี้ยลงแดกเบอร์ 12 ของซอย 7 FC แย่งออกไปได้โดยเตี้ยลงแดกเบอร์ 7 ของไป 5 ของโอ้ย
โอ้
ใจร้อนไปหน่อยนะครับเมื่อสักครู่ใจร้อนไปหน่อย
เออ
โอ้มัน ไม่มีโอกาสแต่งนะครับไม่มีโอกาสแต่ง เอาใหม่ครับเอาใหม่ ซอย7หวดนะ เดี๋ยวจะอยู่เบอร์8มาที่เบอร์5ยืนรอเลยเบอร์5จ่ายตัดเข้าตรงกลางได้ไหม
โอ้โหเสพสวย
ทำได้แค่วาเสียวครับทำได้แค่วาเสียว บอลครับเอาบอลออกนอกสนามด้วยนี่เอาบอลออกนอกสนาม เถิดมา เบอร์10ตัดลูกนี้ มองเพื่อนแป๊บหนึ่งจ่ายให้ทะลุตรงกลางมา บีบบอลไว้ บีบดีเหลือเกินติดที่เบอร์28ของซอย10หอยมา ต้องไม่หลุดไม่หลวมนะครับนี่ ใช้อกพักบอลลงพื้นบอลกระเด็นออกนอกสนามไป แต่ทุ่มครับซอย7
แน่
FC
มาอีกแล้วบัน
เอาบอลมาให้กับเพื่อน นำบอลขึ้นสูงเลยทีเดียวซอย7ลูกตรงไม่หลุดนะครับเบอร์16บอลให้กับเบอร์10เบอร์10ไหลมา เหมือนกับส่งให้ผู้รักษาประตูเลยทีเดียว super save เบอร์7บีบบอลไว้16บอลมาเบอร์4ของซอย7ตัดลูกนี้ยังไม่ออกนะครับ ยังเล่นได้อยู่ ให้แรงเกินไปครับเบอร์5ของซอย7ไม่ทันลูกนี้ออกไปซะก่อน แต่ทุ่มครับเตี้ยลองแดก ทุ่มมา จ่ายมาย้อนหลังมาเบอร์15ยังรออยู่ไอ้ รื่นนะครับรื่น โอ้ เบอร์9ครับของซอย7หลอกตัวนี้อ๋อครับยอมเป็นลูกทุ่มยอมเสียลูกทุ่มนะครับ ยอมเสียลูกทุ่มอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดโอ้ดีครับที่ยืนถูกตำแหน่ง มาที่หมายเลข7ของเตี้ยลองแดก เตี้ยลองแดก ฟาวครับลูกนี้ ฟาว จับไม้จับมือกันลุกครับ
ถามหาแต่เหลืองเนาะ
ยืนคู่กันอยู่เบอร์9กับเบอร์7ใครจะสังหารจุดนี้ดี เตี้ยลองแดก เบอร์ 7ซัดด้วยขวาครับ ทัดด้วยขวาอีกครั้งลูก ไม่เป็นผลครับ หัวกันมา เตี้ยลองแดกได้บอลครั้งหนึ่งบอลออกข้องนอกสนามไป จะได้ทุ่ม ค่อยๆเติมเกมไปเรื่อยๆนะครับ ขยับพับไปสูง ทุ่มมาโอ้ไม่มีตัวเติมครับหาตัวเติมไม่เจอ โอ้ย เข้าซองผู้รักษาประตู ไปแล้วตอนนี้ ยังได้บอลที่เบอร์15ครับหมายเลข15ของเตี้ยลองแดกตัดเข้ากลาง มีเพื่อนรอเติมอยู่แล้ว ตัดเข้ากลางครั้งหนึ่ง ตัดเข้าเบอร์7 เข้าเท้าเบอร์10เล่นกันสั้นๆครับปอนกันเอี้ยวตัว35องศาโอ้เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมลูกกำนันเสียแล้ว โอ้มาแล้วตอนนี้ผู้รักษาประตูไม่พลาดครับผู้รักษาประตูไม่พลาดโอ้เสียงร้องเสียง FC โอ้ย ไป อย่าให้พลาดอย่าให้ลบอย่าให้รอดไปได้นะครับ ลูกนี้อันตราย ถ้าหลุดไปได้นี่ก็ จังหวะเดียวครับทิ้งไปเลยฉีกทิ้งไปเลย มาทางไหนก็ไปทางนั้น แต่เข้าไป ลูกนี้เบอร์16เบอร์16ป้อนไปบริหารเหลี่ยมหาลาย ในที่สุดก็ซอย7แย่งได้ซอย7เร็วเร็วดีเร็วเร็วเป็นเฮือกสุดท้ายเป็นเฮือกสุดท้ายพอดี โอ้โห มาที่เตี้ยลองแดก ตัวนี้ออกหลังไป ตอนนี้นักบอลครับ นักบอลวิ่งเปลี่ยนอุตลุดเลยทีเดียวของซอย7 FC มาเข้าเท้าเบอร์10ของเตี้ยเราแดก ก็ทำเบอร์3เบอร์3แปลงกับเบอร์10เบอร์10ตัดเข้ากลาง ติดที่ผู้เล่นของซอย7ถูกมา เบอร์28ของซอย7เบอร์10โอ้ยติดที่2เป็น 5คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปเลยครับพ่อ
คู่ต่อไป โคกรางนครครับ
คู่ที่10คู่ที่10
คู่ที่10โคกรางนคร FC กับ แซนวิชเจ้ารงครับ หมดเวลาครับหมดเวลา ปรากฏว่าสมันเกอร์เสมอกันนะครับ0-0
คู่ต่อไป
คู่ต่อไปโคกรัง โคก